ก็สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราหัวไฟเทคทีมนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูการเปลี่ยนซีลเพลาล้อของหางบิ๊กจิ๋วนะครับ ตัวนี้ บิ๊กจิ๋ว บิ๊กจิ๋วมิลเลนเนียมนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ สังเกตดูลิ้นระบายไอนะครับ ตรงที่ระบายไอ ว่ามันตันหรือไม่ตันนะครับ ตรงนี้ ถ้าตัวนี้ไม่ตัน ก็ให้ไปโยกดูที่เพลานะครับ โยกดูให้หน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็แน่นอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะซีลสึกหรอนะครับ ต้องเปลี่ยนซีล แล้วก็ไปโยกดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ดูเบื้องต้นนะครับ ฝั่งนี้ก็แน่นนะครับ เนี่ย ก็โยกดูสรุปว่าลูกปืนนี่แน่นนะครับ ก็เปลี่ยนแต่ซีล น่าจะใช้ได้นะครับ ก็ซีลนี่ก็เราจะ เอาตัว แกนตรงกลางนี่เล็กกว่าของเดิมนะครับ ปกติมันจะใช้ นี่ครับ สี่สิบสี่ หกสิบห้านะ ปกติมันจะเป็น สี่สิบสี่ หกสิบห้า แต่นี่เรามาใช้ สี่สิบสาม หกสิบห้า นะครับ ให้มันเล็กไปเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ทุกตัวเลยนะครับ สี่สิบสาม ของเดิมมันจะมา สี่สิบสี่ นะครับ ก็อันนี้ก็ของเพื่อนๆนะครับ เอามาให้เปลี่ยนซีลให้นะครับ ก็มาดูอุปกรณ์การ ถอดของเราเลยนะครับ ก็ประแจแหวนตัวใหญ่ ตัวนี้ก็ ที่ตอกซีลเข้านะครับ อันนี้ก็ทำเอง แล้วก็ค้อน แล้วก็ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ด นี่ครับ ที่ งัดซีลนะครับ ตัวนี้เป็น เหล็กงัดยางนะครับ ทิ้งแล้วครับ ตัวนี้ของเก่า แล้วก็เอามาแต่งมุมมันนะครับ ที่ ไว้งัด ซีลนี่ใช้ดีเลยครับนี่ แล้วก็ ประแจเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้วนะครับนี่ แล้วก็ขอบลูกปืน ตัวเก่า กาว แล้วก็ ตัวดูดนะครับ แล้วก็ซีล ทั้งสองข้างเลยนะครับ ซีลเพลาล้อนี่ ในข้างในนี่สองตัว ในสอง แล้วก็ขอบเหล็กหนึ่งนะครับ ฝั่งละสามตัวนะครับ ดูเบอร์ ดูเบอร์ไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆ ไม่เคยแกะแล้วก็ดูเบอร์ไว้แล้วก็ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ สี่สิบสาม หกสิบห้า สิบนะครับตัวนี้ สองตัวข้างในนะครับ แล้วก็ ตัวขอบเหล็กนี่ ก็เบอร์เหมือนกันนะครับเบอร์เท่ากันนะครับ ตัวนี้สี่สิบสาม หกสิบห้า สิบเอ็ดทับสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ ขอบเหล็ก ครับก็ประมาณนี้แหละครับ ไปแกะกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากถอด ล้อก่อนนะครับ ล้อเสร็จแล้วก็ มาถอดน็อตเลยนะครับ เอากิ๊บล็อกออกก่อนนะครับ ปิ้นล็อกตัวนี้ นี่นะครับเราต้องใช้ตัวดูดออกนะครับ ตัวดูดนี่ก็ ทำเองนะครับ ตัวนี้เป็นแป้น ดุมล้อ ของบิ๋กจิ๋วนะครับตัวเก่าที่ ตรงกลางนี่มันรูดนะครับใช้ไม่ได้ก็เลยเอามา ทำเป็นตัวดูดนะครับตัวนี้ก็ซื้อ เกลียวมาทำแล้วก็เชื่อมแล้วก็ใส่ด้ามมันนะครับ น่าจะไม่กี่บาทหรอกมั้งครับนี่ทำ แล้วก็สะดวกสบายในการ เอาแป้นนี้ออกนะครับ ดูดออกเสร็จแล้วก็ถอดน็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ดออกเลยนะครับ ง่ายๆครับ ถ้าไม่มีไอ้นี่ง่ายไม่ง่ายแน่ครับ <laughs> นี่นะครับ ขยับขยับก็ออกแล้วครับ ไปลองทำดูนะครับ นี่นะครับวาล์วเก่า ก็มีประโยชน์เหมือนกันครับ บางทีใช้ไขควงที่เราซื้อมานี่ก็มันความแข็งไม่พอนะครับเคาะนิดหน่อยก็งอนะครับ ตัวนี้ ไม่ถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนแบบนี้เลย โอ้ขาดเลยตัวนี้ของเก่านี่ ตัวนี้ของลูกค้านี่ใส่มามันฉีกนะครับนี่ นี่นะครับ ดูให้ดีครับตอนนี้ เพื่อเอาไปทำตามนะครับ แล้วก็ เตรียมแกะไว้ด้วยนะครับซีลนี่ เตรียมแกะไว้เลยนะครับ ทาจารบีให้รอบ ปากซีล เตรียมไว้เลยนะครับ ต้องมือไวนะครับมือไวใจถึงนะครับไม่งั้นน้ำมันไหลทิ้งหมดนะครับ มือไวอย่างเดียวไม่พอนะครับ เราจะเอาซีลเข้าเลยนะครับ นี่ครับตัวช่วยของเรา ตัวตอกซีลนะครับ ฝั่งนู้นก็ถอดเหมือนฝั่งนี้เลยครับ ง่ายครับ ทาจารบีหน่อยนะครับ ขอบซีล ก่อนที่จะประกอบ ก็การตอกซีลนี่ก็ต้องดูให้เข้า สม่ำเสมอกันนะครับซ้ายบน ซ้ายบนซ้าย ขวาล่าง ว่าไง ว่าไงพี่น้อง ทำไม่ออกเลย ถ้ามันเป็นแบบที่เราใส่ไปมันดันออกก็ ใช้ ไอ้นี่นะครับช่วยในการทำให้ นี่ครับมองเห็นกันไหมครับนี่ อันนี้เป็น เหล็กลวดเชื่อมนะครับไปทำให้มันแหลมๆนะครับเอาไว้ ปล่อยอากาศตรงที่ ซีลเนี่ยครับ แย่หน่อยหนึ่งแล้วก็มันจะมีอากาศดันอยู่เราก็ตอกซีลเข้าอีก แล้วก็เหมือนเดิมครับ ปล่อยอากาศออกนะครับ ใช้ให้ดีนะครับต้องดูด้วยเดี๋ยวซีลขาด ทีนี้ก็ ตัวนอกมานะครับ ทำเหมือน ตัวเก่าเลยครับ ถ่ายจาระบี แต่ตัวนี้ต้องใช้ไอ้นี่ช่วยนะครับ ปลอกลูกปืนตัวเก่านะครับ มารองนี่นะครับเพราะว่า ตัวนี้ เบอร์ซะ มันจะง่ายเกินไปไหมพี่น้อง เสร็จแล้วครับ แล้วก็ใช้กาว ทาขอบมันนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบแป้นเลยนะครับ แป้นเพลาล้อ แล้วก็แหวนล็อกน็อตนะครับใส่ไปด้วยอย่าลืม ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ แจนี่ก็ทำเองนะครับ เคาะไม่เป็นไรนะครับปกติเขาจะไม่ให้เอาไปแจนี่ไปเคาะอะไรนะครับ ห้ามทำตามนะครับ ไฟนี่เคาะไม่เป็นไรนะครับ ทำเอง <laughs> ซีลนี่ก็ เสร็จไปแล้วนะครับ สำหรับการเปลี่ยนซีลเพลาล้อแบบง่ายๆนะครับ ขอให้แต่ท่านมีตัวดูดนะครับ ตัวดูดตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนทั้งสองข้างเลย ครับฝั่งนี้ก็จะทำเหมือน ฝั่งตะกี้แหละครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆเรื่องการเปลี่ยนซีลเพลาล้อแบบง่ายๆนะครับ ก็ไปทำตามได้ครับของใครรั่วนี่ ก่อนอื่นที่จะเปลี่ยนซีลก็ต้องเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับเช็คว่าลูกปืนเพลาล้อนี่รั่วไหม หรือว่าน้ำมันเกียร์เติมเยอะเกินไป ครับ ก็มันตรวจเช็ครถของท่านนะครับ เพื่อจะได้ใช้ไปนานๆครับอย่าลืม ช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของ หัวไฟเทคทีมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ